สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว แดน เป็น Sucker Stand Hello Friend นะคะ Hello Friend โอเคค่ะ มาดูข้างหลังกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะหยอดกระปุกออมสินได้นะคะ ข้างล่างตูดมันนะคะ ก็จะแงะแงะเงินออกมาเอ่อได้นะคะ ต่อไปนี้จะตั้งโทรศัพท์แนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้นะคะ เริ่มแกะกันเลยค่ะ แดน ได้แล้วค่ะ เอามันออกมาก่อนเลยค่ะ อ๋อ อันนี้มัน อันนี้คือมันให้ตั้งโทรศัพท์ด้วยนะคะ เราก็เลยจะมีโทรศัพท์มานะคะ ทะเลเป็นโทรศัพท์ของเรา โอ้ยกลับหัว ทะเลนี่นะคะ โทรศัพท์ของเรา เราจะลองมาตั้งโทรศัพท์กันนะคะ ตั้งเป็นแนวตั้งนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แนวนอน เอาออกไม่ได้ มันเหนียวเหลือเกินเว้ย แนวนอนนะคะ แนวนอนไม่ต้องติดนะ แนวนอนทำอย่างนี้ก็พอ หยอดกระปุกออมสินนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมันจะหยอดให้ดูนะนี่ไง ข้างล่างมันก็จะมีนี่ด้วย นี่ ค่ะสำหรับเอาไว้ไม่ไม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย